สวัสดีครับมาฟังเรื่องเล่าหลวงพ่อแห่งสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ คำพยากรณ์เหนือผืนน้ำณวัดเก่าแก่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาพระเถรชราผู้มากบารมีเอ่ยคำพยากรณ์กลางสายฝนพรำว่า อีกไม่นานจะมีองค์พระผู้ศักดิ์มาจากทิศบูรพาเพื่อกอบกู้ศรัทธาและปลุกแผ่นดินให้ตื่นจากบาป ปรากฏการณ์ลี้ลับกลางสายธาร ชาวบ้านในเมืองฉะเชิงเทราเห็นแสงสีทองส่องจากกลางแม่น้ำบางปะกงในคืนเดือนเพ็ญ พายุสงบลงทันใดกลางแม่น้ำมีเงาพระพุทธรูปผุดขึ้นและค่อยๆลอยทวนกระแสน้ำมาอย่างน่าอัศจรรย์ สามพี่น้องศักดิ์สิทธิ์ อีกสองวันต่อมาชาวบ้านในต่างถิ่นก็พบพระพุทธรูปอีกสององค์ลอยน้ำมาในลักษณะเดียวกัน เป็นที่ร่ำลือกันว่าทั้งสามองค์เป็นพี่น้องศักดิ์สิทธิ์ที่แยกจากกันเพื่อไปสถิตในแต่ละภาคของแผ่นดินสยาม บ่วงน้ำมนต์ ชาวบ้านหลายหมู่บ้านพยายามนำหลวงพ่อขึ้นจากน้ำแต่เชือกทุกเส้นขาดเรือทุกลำล่ม เว้นแต่ผู้มีจิตศรัทธาแท้และพราหมณ์ผู้ไร้มนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์จากเขาใหญ่เท่านั้นที่สามารถอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นฝั่งได้ วัดร้างที่ถูกเลือก กลางป่าเงียบสงบมีวัดร้างแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะมีเรื่องเล่าขานว่ามีเสียงสวดลอยออกมาตอนกลางคืน หลวงพ่อโสธรถูกอัญเชิญไปที่นั่นและเมื่อถึงวัดพืชพันธุ์รอบๆกลับมาเขียวชอุ่มทันใด ปาฏิหาริย์กลางเมือง เมื่อหลวงพ่อประดิษฐานที่วัดเด็กที่เป็นใบ้พูดได้หญิงตาบอดกลับมองเห็น ผู้คนแห่กันมากราบไหว้ไม่ขาดสายพลังศรัทธาแผ่ไพศาลจนแผ่นดินที่แห้งแล้งกลับอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง บททดสอบแห่งศรัทธา มีคนใจโลภพยายามเคลื่อนย้ายหลวงพ่อเพื่อหวังผลประโยชน์แต่เกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงจนแผ่นดินแยก และรูปหลวงพ่อหนักกว่าหินพันก้อนไม่มีใครเคลื่อนย้ายได้อีกเลย ตำนานถูกจารึก พระอาจารย์ผู้ชาญในศาสตร์ปูชนียกรรมเขียนตำนานหลวงพ่อโสธรลงบนผืนผ้าไหม ก่อนจะซ่อนไว้ในผนังอุโบสถเชื่อกันว่าผ้าไหมผืนนั้นจะเผยตัวเฉพาะเมื่อแผ่นดินไทยเผชิญภัยพิบัติ สะพานแห่งแสงทอง ทุกปีในคืนเดือนเพ็ญหากมองจากแม่น้ำบางปะกงมายังวัดจะเห็นแสงสีทองทอดยาวเป็นสะพานไปยังองค์หลวงพ่อ ผู้เฒ่าเล่าขานว่านั่นคือทางแห่งบุญที่คนดีจะเห็นเมื่อศรัทธาบริสุทธิ์ หลวงพ่อในหัวใจคนไทย แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนผู้คนยังหลั่งไหลมากราบไหว้หลวงพ่อโสธรไม่ขาดสาย ไม่ใช่เพราะอิทธิฤทธิ์เท่านั้นแต่เพราะองค์ท่านคือศูนย์รวมแห่งศรัทธาความหวังและความดีงามของแผ่นดิน แม้กาลเวลาจะพัดผ่านแต่เรื่องราวของหลวงพ่อโสธรยังดังก้องในสายธารแห่งศรัทธา องค์พระผู้ลอยมาจากสายน้ำไม่เพียงแต่เป็นรูปเคารพแต่คือสัญลักษณ์แห่งพลังใจของผู้คน คำพยากรณ์ที่เริ่มต้นด้วยความเชื่อกำลังเดินทางไปสู่บทสรุปหรืออาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ พร้อมหรือยังที่จะศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น และเดินตามรอยน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปจนพบคำตอบแห่งปาฏิหาริย์ คืนเดือนเพ็ญครั้งหน้าบางทีคุณอาจจะได้เห็นแสงนั้นด้วยตาตนเอง เรื่องราวยังไม่จบติดตามตอนต่อไป สร้างและเรียบเรียงโดยสมัย ชาแนล สวัสดีครับ